พายุเข้าทั้งสัปดาห์ เหนือ อีสาน ออก เตรียมรับมือฝนหนักถึงหนักมาก ชาวเรือระวังคลื่นยักษ์ ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วนสั้นๆ กระชับเข้าใจง่าย คิดถึงช่องสายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เนื้อหาวันนี้มี สอง ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง เช็คสภาพอากาศรายวัน ช่วงที่ สอง เช็คสภาพอากาศประจำสัปดาห์ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาอัปเดตสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ เพราะมีข่าวมาเตือนกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ทั่วไทยโดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน ตาก จันทบุรี และตราด เตรียมตัวให้ดีเลยนะคะ พกร่ม สวมเสื้อกันฝน รองเท้าบูท จัดเต็มกันไปเลยค่ะ เพราะอะไรนั่นล่ะคะ ก็เพราะว่าร่องมรสุมเข้าพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนั่นเองค่ะ แถมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังปานกลางอีกด้วย ทำให้ฝนตกหนักได้อีกค่ะ ส่วนทะเลทางฝั่งอันดามันตอนบน คลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ แต่ถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงกว่า สอง เมตรเลยนะคะคุณขา ชาวเรือ ชาวประมง ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นพิเศษนะคะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ เป็นห่วงนะคะ มาเจาะลึกแต่ละภาคกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือนะคะ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยค่ะ และมีฝนหนักบางแห่งด้วยนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร เพชรบุรี พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมก็แปรปรวนหน่อยนะคะ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ มาต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เหมือนกัน แถมมีฝนหนักบางแห่งด้วยนะคะ จังหวัดที่ต้องระวังก็คือ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสอง ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมก็แปรปรวนนะคะ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ มาดูภาคกลางกันบ้างค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ และมีฝนหนักบางแห่งด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมก็แปรปรวนนะคะ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อกันที่ภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกก็ฝนเยอะเหมือนกันค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลย และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ โดยเฉพาะนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตรเลยนะคะคุณขา มาดูภาคใต้กันบ้างนะคะ ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะอยู่แถวเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ถ้าเจอฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตรเลยค่ะ ส่วนฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะอยู่แถวระนองและพังงาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตรเลยนะคะ ส่วนตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงกว่า สอง เมตรค่ะ สุดท้ายกรุงเทพและปริมณฑลของเราค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สรุปแล้ววันนี้ทั่วไทยก็ยังต้องระวังเรื่องฝนกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก ส่วนทะเลก็คลื่นลมแรงค่ะ
ต่อไปมาอัปเดตสภาพอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมใจกันค่ะ เรามาดูภาพรวมกันก่อนดีกว่าค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่า ร่องมรสุมเข้าคอขึ้นมาอยู่แถวภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคอีสานค่ะ แถมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังแรงขึ้นอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือ เตรียมพกร่ม เตรียมเสื้อกันฝนกันได้ทั้งสัปดาห์เลยค่ะ โซนบนของไทย ฝนมาเต็มค่ะ ภาคเหนือและภาคอีสาน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กันยายน ช่วงนี้ฝนจะเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะ ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน หรือน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขา ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ภาคตะวันออก โซนนี้ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ชาวระยอง จันทบุรี ตราด ต้องเตรียมรับมือให้ดีเลยนะ สถานการณ์ทางทะเล คลื่นลมแรงค่ะ ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน ทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นลมปานกลางค่ะ อันดามันตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตรเลยนะ ช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน คลื่นลมจะแรงขึ้นอีกค่ะ อันดามันตอนบน คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สาม เมตรเลย อันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตร คำเตือนเดือนสำหรับชาวเรือ ช่วงนี้เดินเรือด้วยความระมัดระวังสุดๆนะคะ และควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอันดามันตอนบน งดออกจากฝั่งเด็ดขาด ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน เพื่อความปลอดภัยนะคะ มาดูพยากรณ์อากาศรายภาคกันบ้างค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงค่ะ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมเบาๆ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วง มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมเบาๆ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สาม
สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดช่วง มีฝนตกหนักบางแห่ง วันที่ ยี่สิบ กันยายน ลมเบาๆ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กันยายน ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดช่วง มีฝนตกหนักและหนักมากบางพื้นที่ ช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน ลมตะวันตกเฉียงใต้ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน ฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น หนึ่ง เมตร ห่างฝั่ง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีฝนตกหนักบางแห่ง ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร ภูเก็ตลงมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร ช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น สองถึงสาม เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สาม เมตร ภูเก็ตลงมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่น สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดช่วง มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สรุปแล้ว สัปดาห์นี้ต้องระวังฝนฟ้าคะนองกันเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วม และชาวเรือก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ และเดินทางอย่างปลอดภัยในสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ